เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
17:06 น.โฆษกเพื่อไทยโหนไบเดนอัดนายกรัฐมนตรีทำทุกอย่างสวนทางผู้นำโลกหวั่นนำไทยจะไปสู่ประเทศยากจนอย่างเต็มตัว 17:20 น.รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมตรวจปัญหาคลื่นกัดเซาะพื้นที่ระโนดพร้อมรับฟังความเห็นประชาชนสั่งเจ้าท่าแก้วิกฤตกุมภาพันธ์นี้ 17:32 น.ธนาคารกสิกรไทยคาด 25-29 มกราคม 64 อยู่ที่ 29.80 บาทถึง 30.20 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาผลประชุมเฟดแผนเศรษฐกิจสหรัฐโควิด -19 ทั่วโลก ล่าสุด 17:45 น.ค่าฝุ่น PM2.5 พัทยาพุ่งสูง 170 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐาน 2 วันติดต่อกันขณะประชาชนหวั่นเกิดอันตรายต่อสุขภาพ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup